อ่ะโอเคพวกผมดำในรายการ No Content ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีสาระ ไม่มีเฮีย กูไม่ได้เบียวแต่กูเป็นหนึ่งเดียวกับคอนเทนต์ เดี๋ยวคอนเทนต์มันจะมาหากูเอง แค่กูนั่งเฉยๆ แค่กูต้องรอ แค่ผมต้อง แชท พอดีว่า เห็นหลานสาวผมฝากของไว้ตรง ตรงนั้น ตรงนั้น ตรง ตรงห้องผม คุณคิดว่ามันคืออะไร หลานสาวผมซื้ออะไรมา ว้าว สระน้ำ <laughs> ผมว่าวันนี้มันก็เป็นวันสงกรานต์นะนะ แล้วก็น่าจะเป็นวันที่เหมาะกับการเล่นน้ำมากๆ แล้วเราก็มีสระน้ำในมือนะแชท อืม
ระวังลมหมดนะพี่
โอ้เรียบร้อยแล้วลมไม่หมดไอ้น้องได้แล้วไอ้น้อง นี่ไงสระน้ำไอ้น้องฝากไว้ก่อนแชท เอาละวันนี้เดี๋ยวคราวที่เป็นวันสงกรานต์ เราจะเบิกตัวเพื่อนรักของเราตลอดกาลมังกี้ เนื่องจากว่ามีวีคนหนึ่งพูดกับผมว่า
เดี๋ยววันที่สิบห้าเล่นสงกรานต์มั่งดีกว่า ทำไมทำไมเล่นอะไรสงกรานต์พี่ดำมาเล่นอะไร เออพี่ดำมาเล่นเป็นเหรอสงกรานต์น่ะรู้จักไหมเขาสาดน้ำปะแป้งโอ้โหดูถูกมากก็ดูถูกไงเดี๋ยวเล่นจนอายะอิจฉาอ่ะจริงเหรอจริงอ่ะคือทำไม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  ทำไมเล่นปะแป้งยังไงให้อิจฉาทำยังไง
เดี๋ยวกูจะโชว์ให้มึงดูว่ากูเล่นสงกรานต์ยังไง เชี่ยแม่งมังกี้โคตรคูล วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ไทยก็อยากให้ทุกคนนั้น ต่อให้สติแล้วมีสติก่อนต่อ อย่าตอบทุกอย่างบนโลกใบนี้ อะไรแล้วกันแล้วไป เอาล่ะสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในวันนี้ก็คือการเล่นปืนฉีดน้ำเอาละ มันไม่พอไม่พอไม่พอไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้มังกี้ โอ้มังกี้ มันไม่ออกแชท ว่ามันเจ๊งว่ะ นี่คือวิธีการเล่นสงกรานต์แชทดูนี่ ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว
สุขสันต์วันสงกรานต์ at home ค่ะอย่าลืมผูกข้อไม้ข้อมือกันด้วยนะคะห้าสิบห้า
อ๋อใช่มันต้องปลูกข้อไม้ข้อมือใช่ไหมได้แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วแชท คุณว่าผมทำร้ายลิงเกินไปหรือเปล่า ผมว่าไม่นะเพราะนี่คือสงกรานต์สงกรานต์นี่เป็นประเพณีที่เราต้องเล่นกับเพื่อนของเรามันเป็นประเพณีที่สนุกสนานแชทลองเล่นกับเขา ใช่ไหมมังกี้สนุกเปล่า ตอนนี้ผมว่าตอนนี้มังกี้ผมไม่น่าจะเป็น ไม่ไม่น่าจะเป็นลิงแล้วผมว่าน่าจะเป็นเยติตอนนี้ มังกี้อยากให้พี่ดำเล่นด้วยอ๋อได้ดิ
Help me! Help!
ขอยืมหน่อยนะ โคตรเจ๋ง
ความเยือก
เอ้ยเยี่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 ย
ใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวเอียง
อ้าวเยี่ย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 อ้าวเยี่ย ฉันว่าฉันใจดีกับนายมากเกินไปแล้วมังกี้ ฉันว่าฉันควรทำอะไรกับนายซะหน่อย นายรู้ไหมมังกี้นายเป็นเพื่อนที่ดีนะ ฉันไม่อยากจะทำนายมังกี้ บอกความลับมา ว่าทำไมแกถึงอยู่ที่นี่ เดี๋ยว
อะ
กูได้ลิงแล้ว
เออดีดีใจด้วย
ตอนกูมาครั้งแรกใช่ปะ
เออ
คือกูจ้องลิงเลยเว้ยแม่งแบบมันโง่ดิ
เออจริง
ตุ๊กตากูไม่ได้ชอบตุ๊กตาน่ารัก
เริ่มทำลายทำลายข้าวของนะครับผม อีกสักพักนึงเขี้ยวก็จะเริ่มงอกเริ่มหิวกระหายเลือด เก็บตัวอยู่คนเดียวเป็นหมาป่าผู้โดดเดี่ยว อีกสักพักเขาก็จะกระเด้ากับหมันข้างนะครับผม แล้วก็จะเริ่มต่อยกับลิงนะครับผม
พูดพูดมา พูดมามังกี้ แกเพื่อนฉันนะมังกี้ฉันไม่อยากจะทำนายนะมังกี้ พูด พูดสิวะ นายรู้ไหม ว่านายแม่งโคตรเจ๋ง แต่นายไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรองฉันในตอนนี้มังกี้ นายรู้ไหม ฉันฆ่าคนมานักต่อนักแล้วมังกี้ ฉันไม่อยากยิงนายนะ ฉันไม่อยากยิงนายนะ พูดสิวะ พูด พูดมาพูดสิวะ ทำไมเอ็งปากแข็งอย่างนี้ฮะมังกี้ ก็แค่บอกมาความลับของแกคืออะไร พูดสิวะ ดูหน้ามัน หน้าของคนทรยศ พูดสิวะฉันบอกให้แกพูด มันไม่ยอมปีปากอะไรเลยอ่ะ ผมควรทำไงมันยังไงดี มันไม่ยอมปีปากอะไรเลยอ่ะ พูด ออก มา ไม่พูดใช่ไหม ได้มังกี้ ฉันจะน้ำแข็งถูหลังแก เอาให้แกร้องขอชีวิตไปเลย อืม รู้สึกยังไงมังกี้ รู้สึกเสียวใช่ไหมล่ะฮะ
ลองให้มันทำมิ้ววิ่งดูครับ
มิววิ่งเลย มังกี้นี่แกที่แกไม่ตอบฉันว่าแกทำมิววิ่งนั่นเหรอ มังกี้นี่เอ็งเยี่ยวแตกเหรอวะ พระเจ้านี่เอ็งเยี่ยวสองรูเลยเหรอ ไม่นะแชท ผมว่ามังกี้แย่แล้ว จริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากทำนายหรอกนะมังกี้แต่มันเป็นการแสดงอะนะนายคงไม่ถือสาใช่ไหม พูด พูดมาพูดสิวะ อืม รู้สึกยังไงมังกี้ รู้สึกเสียวใช่ไหมล่ะ พูดออกมา ก็บางทีฉันก็รู้สึกว่าฉันเหงาฉันไม่มีเพื่อนฉันอยู่ไหนแหละ สงสารเรื่องสงกรานต์เพื่อน มังกี้ฉันอยากถามนายว่านายรักฉันไหม นายอยู่กับฉันมาเป็นปีๆนายรักฉันไหมมังกี้ อ๋อนายมังกี้นี่น่ารักจริงๆเลยมังกี้ สงสารมังกี้ไม่มังกี้สบายดีแชทถ้าคุณบอกว่าคุณสงสารมังกี้อ่ะคุณดูสิมังกี้เขาสบายดีคุณดูดิ เขายังยิ้มอยู่เลย ยิ้มไหมยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม เห็นไหมเขายิ้มอยู่ นี่แกตบหน้าฉันนะ ฮะ เอาได้สิมังกี้นี่แกหาเรื่องฉันเองนะ รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร จำไว้ แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าเพื่อนแกกับฉันตัดเพื่อนกันตอนนี้ แกตบหน้าฉันเหรอมังกี้ฮะ ฮะ เอาละแชทผมว่าผมควรจะหยุดกับการกระทำสิ่งนี้ผมไม่รู้ผมทำไปยังไงแต่ว่า บางทีผมก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นทำร้ายเพื่อนของผมมากเกินไป คุณดูเพื่อนผมสิ เพื่อนผมมันเจ๋งแค่ไหนอะแชท ดูสิ่งที่เขาทำดูสิ่งที่เขาเจอสิ รู้สึกเสียวใช่ไหมล่ะ ฮะผมเศร้าจังเลยแชท ผมไม่รู้ผมจะขอโทษเขายังไงดีแต่ว่า มังกี้เป็นคนที่เจ๋งนะ ผมไม่ควรทำอย่างนี้กับเขาอะแชท บางทีผมรู้สึกว่าผมไม่ควรเอามังกี้ไว้ที่นี่ ผมรู้สึกเศร้าจังเลยแชท บางทีมันก็น่าสงสารนะแชท ทำไมกันนะ ลิงตัวนี้แค่เกิดมา และถูกมาที่นี่ เราจะจบแค่นี้ก็ได้มังกี้แต่ว่า ฉันเข้าใจทำไมนายถึงพูดอย่างนั้นฉันรู้นายทำฉันฉันทำนายแล้วเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งโอเคนะ โอเคเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ชนมือชนหมัดหน่อย เยี่ยม โคตรเจ๋งอะแชท สรุปไลฟ์นี้ไม่มีคอนเทนต์ครับแชทไลฟ์นี้ไม่มีคอนเทนต์โอเคนะแชทจบนะถือว่าไลฟ์นี้ไม่มีคอนเทนต์แชทผมพูดพวกคุณแล้วว่าไลฟ์นี้ไม่มีคอนเทนต์โอเคนะจบยังจบยังเก็บห้องละกูไปเก็บห้องแล้วแม่ง เละไอ้สัตว์